สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา สิบสามนาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะ รัฐบาลขอเชิญชวนคนไทยเที่ยวงานตรุษจีน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สัมผัสวัฒนธรรมไทยจีน พาทุกคนเข้าสู่เวลาแห่งความสุข ความเฮง ความโชคดี และความร่ำรวยค่ะ นายอนุกูลพฤกษานุศักดิ์ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยว่ารัฐบาลขอเชิญชวนคนไทยร่วมส่งเสริมการท่องเที่ยวประเทศไทยในช่วงของเทศกาลตรุษจีน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมจัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์กระตุ้นการท่องเที่ยวในช่วงของเทศกาลตรุษจีน ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า มกราคม คาดการสร้างรายได้เข้าประเทศราว หกพันสามร้อย ล้านบาทค่ะ สำหรับเทศกาลตรุษจีนในพื้นที่กรุงเทพมหานครไฮไลท์ของการจัดงานยังคงอยู่ที่เยาวราช ซึ่งในปีนี้จะมีการจัดงานเทศกาลตรุษจีนไชน่าทาวน์เยาวราช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีมะเสงมหามงคลอุดมโชคลาภ ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปที่ถนนเยาวราช ภายใต้การตกแต่งประดับไฟที่มีแนวคิด Ignite Your Sense Embrace Our to Culture ภายในงานก็มีการจัดบูธนิทรรศการการเฉลิมฉลองความสัมพันธ์ทางการทูตครบรอบ ห้าสิบ ปี การแสดงเชิดสิงโตมังกร ขบวนสิงโตบนเสาดอกเหมย การแสดงศิลปะวัฒนธรรม นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมและการแสดงต่างๆที่สะท้อนวัฒนธรรมจีนและไทย รวมทั้งการออกร้านอาหารและสินค้าพิเศษในช่วงของเทศกาลตรุษจีนค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการจัดงานเทศกาลตรุษจีนในกรุงเทพมหานครที่น่าสนใจค่ะ ได้แก่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ถึง สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ลานหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ ไฮไลท์ของงานประกอบไปด้วยการแสดงแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไทยจีน การแสดงจากคณะนักแสดงสาธารณรัฐประชาชนจีน จำนวน สาม คณะ กิจกรรมสาธิตวัฒนธรรมไทยจีน เช่น การประดิษฐ์โคม การเขียนพู่กันจีน การเขียนหน้ากาก การตัดกระดาษ การถักเชือกมงคล การปั้นดิน โหราศาสตร์จีน เป็นต้น การออกร้านอาหารที่มีชื่อเสียงและได้รับความนิยมในสื่อสังคมออนไลน์ จำนวนกว่า สามสิบ ร้าน การแสดงศิลปินไทยจีนรุ่นใหม่ที่มีชื่อเสียง นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการจัดงานตรุษจีนที่ไอคอนสยามค่ะ จัดขึ้นภายใต้แนวคิดไอคอนสยาม A Prosperous Chinese New Year สอง พันยี่สิบห้า ตรุษจีนมั่งคั่ง พร้อมฉลองสัมพันธ์มั่นคง วาระ ห้าสิบ ปี สายสัมพันธ์ไทยจีน โดยมีกิจกรรมเชิญชวนให้คนไทยร่วมกันสักการะเทพเจ้าไท่สวยเอี๊ยะ หกสิบ องค์ ผู้คุ้มครองดวงชะตาจากวัดเก่าแก่กว่าพันปี จากสาธารณรัฐประชาชนจีน มาให้ได้สักการะเพื่อเสริมดวงค่ะ ประติมากรรม Chubby Woman with Dragon and Naga ความร่วมมือระหว่างศิลปินชาวจีน มิสเตอร์ซูหงเฟย และศิลปินชาวไทย ศาสตราจารย์เกียรติคุณปรีชาเถาทอง และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย ในส่วนของรัฐบาลไทยและรัฐบาลสาธารณรัฐประชาชนจีน ได้ร่วมกับภาคคณะสงฆ์และหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน ร่วมจัดพิธีสมโภชพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้ว เนื่องในเทศกาลตรุษจีนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ท้องสนามหลวง ประกอบไปด้วยกิจกรรมเช่น พิธีเจริญพระพุทธมนต์แบบจีน การแสดงทางวัฒนธรรมจีนสุดตระการตา อาทิ เชิดสิงโตเก้าสีเก้ามงคล เชิดสิงโตอวยพร สิงโตต่อตัวกายกรรม มังกรลอยฟ้า มังกรเล่นท่าลีลาสวยงาม การแสดงทางวัฒนธรรมความสัมพันธ์ไทยจีน ชุดถวายพุทธบูชาศรัทธาพระเขี้ยวแก้ว และร่ายหลงหงลอดลายจากสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์เป็นต้น